ที่หอประชุมโรงเรียนเชียงเพ็งวิทยาอำเภอกุดจับนายประเทืองเพชรโกรธปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีรักษาราชการแทนนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีมอบหมายให้ฝ่ายปกครององค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีดำเนินการจัดโครงการอบรมการแปรรูปผลิตภัณฑ์อาหารเพื่อส่งเสริมอาชีพของประชาชนในจังหวัดอุดรธานีประจำปีงบประมาณ 2565 โครงการนี้จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมให้ประชาชนมีความรู้ความเข้าใจในการนำนวัตกรรมเข้ามาใช้ในการแปรรูปผลิตภัณฑ์อาหารมีโอกาสเรียนรู้การแปรรูปผลิตภัณฑ์อาหารสามารถแปรรูปผลิตภัณฑ์อาหารให้มีคุณภาพและเพิ่มมูลค่าช่วยเหลือฟื้นฟูเศรษฐกิจเนื่องจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 เป็นการสร้างรายได้และพัฒนาคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนโดยแบ่งเป็นการบรรยายและการสาธิตขั้นตอนการแปรรูปผลิตภัณฑ์อาหารโดยนายเลิศรัตนชีวกรกรรมการผู้จัดการบริษัทผลิตภัณฑ์อาหารสุนีจำกัดและคณะมีผู้เข้ารับการอบรมจำนวน 150 คนในพื้นที่ 3 ตำบลค่ะได้แก่ตำบลยางชุมตำบลเชียงเพ็งและตำบลปากโคดำเนินการภายใต้มาตรการป้องกันโควิด -19 อย่างเคร่งครัดค่ะ